สาธุเด้อเกิดมาศาสตร์นี้ ลอยกระทงในปีนี้ลูกขอลอยขอลอยโศกลอยโรคลอยกรรม ลอยเวร ลอยสิ่งบ่ดีออกไปจากชีวิตเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาลูกหาเต้านี่เด้อสาธุเด้อ
คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาหยาบคาย เด็กน้อยหำน้อยๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเอิ้นพ่อแม่มึงมาเบิ่งนำเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังชมรายการนะครับ พี่เสยพาเลาะนะครับเมื่อนี้พาเลาะแบบอินดี้ครับมือลอยกระทงพี่น้องมือลอยกระทง ก็ว่าสิบ่มาดอกเสียงเด็กน้อยมันจูดกระโพกดังต้มต้มเป็นตะมวนแต่สนดอกเตี้ย ก็เลยนี่แหละครับพามาเที่ยว งานลอยกระทงวัดทวีการะอนันต์หรือวัดสีชมพูนะครับ ก็เป็นงานยิ่งใหญ่นะครับ ของจังหวัดปทุมอีกวัดหนึ่งนะครับ ยาโลซายาลีโดพี่น้องไปชมบรรยากาศกันเลย อันนี้ครับท่านพี่น้องรถหลายแห้งหลายคัก ใช้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาประมาณกับชั่วโมงได้นะครับ หลายแห้ง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้ยคนหลายคักหลายเนี่ย จนหามองยางบ่ได้ครับ สุดลูกหูลูกตา ตอนนี้ต้องหากระทงก่อนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นคน โควงโควิดก็บ่ได้ย้านแล้วตอนนี้ ยิงหัวก็ยิงบ่ไหวดอกพี่น้องหลายปานนี้คน นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งความสวยงามของกระทงนะครับ งดงาม เต็มบึงเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังหากระทงลอยบ่ได้เลยครับ คนหลายแห้ง
เองนะคะ ถ้าท่านได้รางวัลใหญ่เราถือเป็นโมฆะนะคะ ห้ามแกะเบอร์เองส่งให้เจ้าหน้าที่แกะนะคะ ถ้าท่านได้เบอร์ใหญ่เรา ถือเป็นการโมฆะ ถ้าท่านแกะเองนะคะ
นี่ครับพี่น้องโซน โซนนี้นะครับเป็นโซนอ่า ทำบุญนะครับ โซนทำบุญกับโซนขายกระทงนะครับ ครับตอนนี้เราก็พ้อกระทงกันแล้วท่านผู้ชม
เจ้าหน้าที่เราอยู่ด้านในนะคะ
ซื้อกระทงกันครับ
เจ้าหน้าที่รอแกะเบอร์อยู่ด้านในเดินเข้าไปด้านในเลยค่ะ
แปดสิบ
ล้วงเบอร์แล้วเดินเข้าไปด้านในเลยจ้า ถ้าท่านยังไม่ได้ซื้อเบอร์เดินตรงกันเข้ามานะคะอย่าลังเลนะคะเบอร์รางวัลใหญ่ๆของเรายังมีอยู่นะคะอย่าลังเล ถ้าท่านเอากลับไปไม่ได้ฝากไว้ก่อนแล้วเอารถมาใส่ทีหลังได้ค่ะ เชิญนะคะของรางวัลใหญ่ๆเรายังมีอยู่นะคะ
นี่ครับท่านผู้ชมเขาได้กระทงกันแล้วนะครับ
ของรางวัลใหญ่ๆเรายังมีอยู่ถ้าท่านอยากได้เดินมาซื้อตั๋วซื้อเบอร์กันก่อนนะจ๊ะ
ได้กระทงกันแล้ว
บัตรใบละหนึ่งร้อยบาทเป็นเบอร์สอยดาวนะคะเบอร์สอยดาวเบอร์ละหนึ่งร้อยบาท เชิญนะคะถ้ายังไม่ได้ซื้อเบอร์ซื้อตั๋ว เดินตรงมา
พี่น้องเอ้ยหลังจากได้กระทงแล้ว หาหมองร้อยบ่ได้บาทเนี่ย จังได๋สิแหย่เข้าไปได้เนาะบาดนี้เนาะคนหลายแฮง หาหมุงหมุนหมองร้อยก็หมุนบ่ได้ครับตอนนี้ครับพี่น้องหลายคักหลายแน่คน นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ ลอยกระทงวัดทวีการะอนันต์ปีหกสาม หลายคักหลายแน่งดงาม คนเก็บเหรียญก็พ่อคนเก็บเหรียญพุ่นน่ะพี่น้อง นี่ครับ เก็บเหรียญกับเก็บเหรียญคือกันล่ะครับตอนนี้ โอเคครับ แล้วหาหมองร้อยสี่ร้อยหมองนี่แหละพี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้จุดร้อยแล้วนะครับจุดร้อยก็คือหลัง ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมานะครับเป็นมงคลแล้ว เอาบัดนี้ สาธุเด้อเกิดมาศาสตร์นี้ ลอยกระทงในปีนี้ลูกขอลอยขอลอยโศกลอยโลกลอยกรรม ลอยเวร ลอยสิ่งบ่ดีออกไปจากชีวิตเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาลูกหาเต้านี่เด้อสาธุเด้อ ขอให้ย่าคงคาเจ้าแม่คงคาโปรดรับรู้ ลูกได้มาลอยกระทงมื้อนี้ลูกขอขมากรรมสิ่งใดที่ลูกเฮ็ดบ่ดีไว้ ทั้งที่รู้ถึงเท่าถึงการหรือรู้บ่เท่าถึงการก็ดี ขอแม่คงคาจงอภัยให้ลูก กับครอบครัวลูกให้มีชีวิตมีความสุขแน่เด้อสาธุจ้าเจ้าแม่คงคา จุดธูปกันพี่น้อง ตีบธูปให้นะตีบธูปให้นะ นี่ครับพี่น้องคือการตีบธูปนะครับ มาลอยกระทงกันดีกว่า งามบ่พี่น้องกระทง
ดึงได้บ่เส้นหนึ่ง
อย่าดึงแห้งเด้อผมมันสิเจ็บ เออ ตาย อธิษฐานไป
เดี๋ยวท่านได้อธิษฐาน
ให้นั่งอธิษฐานก่อน อธิษฐานว่าจังไหนเพื่ออธิษฐานโดนเถอะ จับ ไปปล่อยบัดนี้ ไปแล้วครับพี่น้องกระทง กระทงหรือประทีป ไปแล้วครับ ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากสถานที่การถ่ายคลิปมัน อ่าคนมันหลายหลายแห้งครับพี่น้อง จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย สุดท้ายนี้ครับ ขอให้มีความสุขกับวันลอยกระทงครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม